ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ลัคนาราศีมังกรนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า จันทร์ที่27มิถุนายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่3กรกฎาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นดาวเสาร์ยังคงทับลัคนาของคุณอยู่ นะครับส่วนดาวพฤหัสก็ยังโยกหน้าลัคนาอยู่ ดาวเกตอยู่ในภพที่2นะครับเหมือนกับเปิดประตูบ้านไปแล้วก็ไปเจอดาวเกตนั่นแหละเป็นสัปดาห์ที่คุณจะได้ศึกษาหาวิชาความรู้อะไรใหม่ๆ ต่อยอดหาความรู้อะไรใหม่ๆแล้วก็ดาวศุกร์ที่ตีโกณร่วมธาตุดินนั้น หมายความว่าการเงินการทองของคุณยังมีความสำเร็จดีอยู่ งานในส่วนที่คุณรับผิดชอบยังมีความสำเร็จดีอยู่เพราะว่าดาวศุกร์ที่อยู่ตรงนี้ก็มาจากภพการงานด้วย ทำให้งานของคุณนั้นยังมั่นคงดีอยู่อย่างมากทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร วันจันทร์นะครับจะเป็นวันที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะมีเรื่องให้จุกจิกหงุดหงิดอยู่เหมือนกันก็พยายามบริหารอารมณ์ของตัวเองสักนิดหนึ่ง วันอังคารวันพุธเป็น2วันแห่งความโชคดีในเรื่องของงานเป็น2วันที่คุณนั้นจะ ติดต่ออะไรก็ตามในเรื่องของงานจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสจะได้รับความสำเร็จมีโอกาสจะได้รับการสนับสนุนหรือการเห็นด้วยจาก คนที่คุณเองติดต่อเรื่องการงานด้วยนะครับวันพฤหัสนะครับวันศุกร์2วันนี้ จะมีความรู้สึกอ่อนไหวในเรื่องความรักความรักทำให้เรามีความหงุดหงิดใจอยู่บ้างนะครับในวันพฤหัสกับศุกร์นะ วันเสาร์และวันอาทิตย์เป็น2วันที่คุณจะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินการทอง ติดต่ออะไรในเรื่องของการเงินจะสำเร็จหรือวันอาทิตย์เป็นวันที่คุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินการทองก็ได้ และในสัปดาห์หน้านี้อีกเช่นกันนะครับดาวที่มีการโคจรนะครับอีกหนึ่งดวงสองดวงนั่นก็คือดาวพุธกับดาวอาทิตย์ที่มันโคจรมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะ นะครับต้องบอกว่าพุธไปอยู่เป็นเกษตราธิบดีแต่ไปอยู่ในเรือนอริ พยายามอย่าไปสร้างศัตรูกับใครพยายามอย่าไปสร้างข้อพิพาทข้อขัดแย้ง ในด้านคำพูดกับใคร งดการแสดงความคิดเห็นที่จะ นำไปสู่การไม่ชอบหน้ากันหรือการแสดงความคิดเห็นที่ ต่างฝ่ายต่างอึดอัดใจซึ่งกันและกันพยายามเลี่ยงเลยครับแม้แต่การพูดคุยกับแฟนที่ต้องหาข้อโต้แย้งหรือพยายามอยากจะได้คำตอบอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงนะมันจะนำพามาซึ่งความอึดอัดใจของคู่สนทนาของคุณก็เป็นไปได้ แล้วก็เรื่องของความรักนะครับในสัปดาห์หน้านี้ไอ้แฟนหรือคนรักเราสำหรับคนที่เราคุยอยู่หรือเรามีแฟนอยู่ มันจะมาหายหายนะครับเดี๋ยวมันก็โอ้ยคิดถึงเราเดี๋ยวมันก็หายหัวไปเป็นอยู่อย่างนี้แหละครับ นะครับทำให้เรามีความรู้สึกว่าไม่แน่ไม่นอนกับความรักหรือคนที่เราคบหาหรือคุยอยู่เลย ในขณะนี้ส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วจริงๆเป็นไปได้ว่าคู่หรือคนรักของคุณอาจจะต้องเดินทางเพราะงานก็ได้ทำให้จะไม่ค่อยได้เจอกันโชคดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล